ซึ่ง ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่ไปเผยแผ่แนวทางของท่าน ในสำนักต่างๆเป็นที่ เลื่องลือนะครับ อย่างเช่นที่วัดจากแดงนะตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาท่านนั้นก็ได้เป็นถึง เจ้าวาดเป็นท่านเจ้าคุณนะ ที่เราจะรู้จักท่านในนามว่า ท่าน คือท่านพระมหาประนอม นะ ท่านพระมหาตวน นะครับแล้วก็อาจารย์จำรูญธรรมดาอาจารย์รุ่งอรุณจันทร์สงคราม อาจารย์มหาสมโพธิพวกนี้นะ ซึ่งก็เผยแผ่หลักธรรมคำสอนตามแนวของหลวงพ่อ ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าการที่บุคคลคนหนึ่ง เกิดมาในโลก มาสร้างความเจริญให้กับพระพุทธศาสนานี้ ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยนะครับก็ต้องเป็นบุคคลที่สั่งสมบารมีมามากพอสมควรทีเดียว จึงจะสามารถที่จะแนะนำ สั่งสอนให้ลูกศิษย์ลูกหามีความรู้ความสามารถและนำความรู้นั้นไปถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่นต่อๆไปนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ว่าหลวงพ่อท่านสามารถทำได้ นะครับดังนั้น ท่านจึงกล่าวว่าสัตบุรุษที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมนำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่โลก แต่ถ้าเป็นอสัตบุรุษแล้วก็จะนำความเสื่อมเสียอันมากมายมหาศาลให้กับสัตว์โลก ดังที่เราได้ทราบข่าวเยอะแยะมากมายนะครับในลัทธิต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ อย่างเช่นในลัทธิของการเชื่อมจิตอย่างเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วการเชื่อมจิตมันมีไม่ได้ตามหลักของพุทธศาสนา เพราะว่าถ้าหากว่าเชื่อมจิตได้เนี่ยพระพุทธองค์ก็คงจะเชื่อมจิตให้ ทุกท่านเนี่ยบรรลุธรรมไปแล้ว นะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจิตมันเป็นนามธรรม มันเกิดดับหลายแสนโกฏิขณะแค่ดีดนิ้วมือ หรือว่าแค่กระพริบตาอย่างเงี้ยนะแสนโกฏิขณะดับไปแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้ว ดังนั้นลัทธิอุบาทเช่นนี้จึงไม่มีปรากฏในพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าเราศึกษาหลักธรรมคำสอนไม่ดีพร้อม ก็จะถูกจูงไปได้ง่าย นะครับ แล้วก็ในช่วงวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางวัดท่ามะโอ เนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันมรณภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา นะครับ หรือเราจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดท่ามะโอ เพราะว่าตามธรรมเนียมพม่าแล้วเนี่ยไม่นิยมที่จะเรียกชื่อของท่านโดยตรง แต่ว่าบางครั้งก็จำเป็นต้องเรียกชื่อโดยตรง เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านชื่ออะไรนะครับ ก็คือหลวงพ่อ พระภัททันตะธัมมานันทะมหาเถระอัครมหาบัณฑิต ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะฮะ แต่ว่า ฉายาทางธรรมของท่านก็คือธัมมานันทะ แต่ว่ามีคำว่าภัททันตะเข้ามาเนี่ย คำว่าภัททันตะก็ภาษาไทยแปลว่าท่าน นะครับ ภาษาไทยเราแปลว่าท่าน หรือว่าบางครั้งก็เรียกว่าอู อูเป็นคำพม่านะครับ ความหมายก็คือท่านนั่นเอง นะครับ ดังนั้นถ้าเราไปอ่านเจอว่าอูธัมมานันทะอย่างเงี้ย เอ๊ะอูนี่หมายถึงอะไร คำว่าอูก็คือ ท่าน นะตามภาษาไทยของเรานะครับ ดังนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็เลยมักจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดท่ามะโอ คือใช้สถานที่เป็นการเรียกเพื่อเป็นการแสดงความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นเอง คิดว่า น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว จึงขอกราบอาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับ ขึ้นมาที่ มโนหรธรรมศาลาได้เลยนะครับ เราจะได้เริ่มพิธีกรรมทางศาสนากัน เกี่ยวกับเรื่องของการท่านให้ความสำคัญกับศาสนา บางครั้ง ท่านก็มักจะพูดว่าวินเยติเตศาสนังทิตัง วินโยนามะศาสนสะอายุนะครับ คำพูดนี้ก็หมายถึงว่า ในศาสนาของเราเนี่ยเมื่อพระวินัยดำรงมั่น ศาสนาเมื่อวินเยติเตศาสนังทิตังโหตินะเมื่อพระวินัยดำรงอยู่ศาสนาของเราก็ดำรงอยู่ได้ เพราะว่าพระวินัยนั้นถือว่าเป็นเปรียบเสมือนอายุของพระพุทธศาสนา ดังนั้นการที่เราทุกคนนะครับที่เป็นศิษย์โดยตรงนะครับ ศึกษาพระธรรมวินัยจากท่านหรือโดยอ้อมก็คือคณะสัตยาญาติโยมเนี่ยที่ได้รับความรู้จากท่านก็ดี หรือ จากลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ตามนะครับ แล้ว พยายามประพฤติปฏิบัติดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว นะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้รักษา จรรโลงพระพุทธศาสนาของเราให้ดำรงมั่น นะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่ท่านแนะนำให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมากมาย มากมายมหาศาลจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการประพฤติปฏิบัติตนอยู่ ในโลกอย่างไรอย่างเงี้ยนะ ท่านให้แนวทางไว้หมด เพียงแต่ว่าใครจะทำตามหรือไม่ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ทุกท่านอาจจะได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ จบจากวัดท่ามะโอไปนะครับแล้วก็ไปเผยแผ่องค์ความรู้มากมายในหลายๆที่ ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ท่านปลูกฝังไว้ ครับ แล้วก็ในเรื่องของการ อยู่ในโลกเนี่ย ก็มีญาติโยมมาถามท่านเกี่ยวกับปัญหาทั่วๆไปนี่แหละ ท่านบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องบุญเนี่ยนะครับ เราอุทิศให้กันได้ไหม จริงๆแล้วก็เป็นปัญหาแบบ ธรรมดาทั่วๆไปแต่ท่านก็เมตตาตอบให้นะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลเนี่ยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ ยิ่งเจริญเพิ่มพูน โดยท่านพูดแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิง นะครับจาก เรื่องราวต่างๆในอรรถกถาบ้างในพระบาลีบ้าง อย่างเช่น คนมาถามว่าเอ๊ะบุญเราให้คนอื่นมันจะไม่หมดหรอครับ ท่านก็เมตตาตอบว่าบุญกุศลที่เราทำนั้นน่ะยิ่งให้ยิ่งเพิ่มพูน เหมือนกับการที่เราจุดเทียนนะในที่มืดเนี่ยแล้วเราต่อเทียนไปหนึ่งเล่มแสงสว่างก็เพิ่มมากขึ้น สองเล่มสามเล่มแสงหรือว่าเป็นร้อยเล่ม ครับ ครับ พร้อมแล้วครับ ได้ครับ ครับ เทียนที่จุดแสงสว่างจุดมากมายเท่าไหร่แสงสว่างก็ยิ่งเพิ่มขึ้นบุญกุศลที่เราอุทิศให้กันยิ่งเราให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มพูนมากเท่านั้น อันนี้ท่านบอกว่ามาจากมิลินทปัญหานะครับเห็นนะท่านตอบอะไรท่านจะมีหลักฐานมีที่อ้างอิงมีที่มาที่ไป ก็เห็นว่าเป็นช่วงที่สมควรแล้วนะครับก็จะได้เริ่มพิธีกรรมทางศาสนา ดังนั้นจึงขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระมหากฤษนะครับเป็นตัวแทนของพระครูวัดท่ามะโอของเราเป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย <laughs> ท่านยกมาให้ท่านพระครูเลยนะ ถ้าหากว่าไม่ได้แจ้งให้ท่านใดได้รับทราบก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ก็ยังเหลืออีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่อวัดประตูป่อง ก็ถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้องนะครับ เวลามีงานบุญงานพิธีกรรมต่างๆวัดประตูป่องก็นิมนต์วัดท่ามะโอ บางทีวัดท่ามะโอก็นิมนต์ทางวัดประตูป่องเข้ามา ถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้องกันนะครับ
กำไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ออกาสะ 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 กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม วิมุตตอ วิภาเต็งปะเปียวเย็นด้วยอาแต่ ตัวอนาเมยเยยังเดกิงเจ้าเกามุไม่กลา กาเสติงอโยยา พยายตนาสัญญายตนา กายตนาติมุตตอยตนา เนียนตรงว่าสยาธมาจักโกอันเดียวโม เยี่ยวพิโชหูจอผู้เมียวบานชาวอดอบาดีอาจิน
ဘုရားမြတ်ဆုံးယရနာတရားမြတ်ဆုံးယရနာသံဃာမြတ်ဆုံးယရနာဒီယရနာမြတ်သုံးပါးတဲ့ဂုဏ်ကိုလုံးရှင်မှာယုံကြည်မြတ်လို့လက်ဆက်ပြထိတ်မှာမိုး၍ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှာလျှောက်ကြောလာကြတဲ့ပူဇော်တာကနမတက္ကိစကာမောသရကုတုကံစေတနာဘဝနတံပြန်တော်မူသွားသောဘဒန္တဓမ္မနန္ဒမဟာထေမြတ်အားဒီမာတမှုအာရုံပြုပြီးတကားလာလှူဒန်းပူဇော်ခြင်းပြုသောဒါနကုသိုလ်ကံစေတနာသရဏဂုံသုံးပါးအင်္ဂါ၅ပါးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့သီလသိက္ခာတော်မြတ်တို့ကိုကျင့်သုံးခံယူဆောက်တည်ကြောင်းသီလကုသိုလ်ကံစေတနာဤသို့ပေါင်းစပ်မြတ်မြတ်လှစွာသောကုသိုလ်ကံစေတနာအာနိသင်တို့ကြောင့်ဆရာတော်ဦးဓမ္မနန္ဒအရှင်သူမြတ်သည်လည်းပဲလူနတ်ပြည်တော်ချမ်းသာနတ်ပြည်တော်ချမ်းသာတို့ကိုခံစားစံစားရပြီးပြန်ရှိနေကြတဲ့သင်တော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းတို့သည်လည်းပဲအနိဟဘေဒံယမခတ်သိအတိုင်းဘဝတိုင်းကင်းလွတ်ငြိမ်းကြကုန်သည်ဖြစ်၍စောင့်သီလနတ်စာကီပါရမီကုသိုလ်မညှိုညင်ပဲဘဝဘဝတို့တို့နှင့်မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်ကိုလျင်မြန်စောစွာရလွယ်ရောက်လွယ်မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြသောသာသနာပြုမျိုးကောင်းသားမျိုးကောင်းသမီးများဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။ဤသို့ပြုရမြတ်ပုံညကို ဤသို့ပြန်ပြဝင်ကြကြောင်းချမ်းမြအေးကြည်ဘေးမဲ့မြေဒီရွှေပြည်ထုတ်လျှောက်လမ်းမကောက်ပဲရောက်ရပါလို့ထိုးထိုးဘဝကျင်လေရလဲဒုက္ခဘေးဒဏ်ယမပေါင်းမကောင်းမှုသူများမတွေ့ရပါသဗ္ဗဣစ္ဆာမင်္ဂလာကိုရွေကအရရစေသောယနေ့ယခုပြုပြုတဲ့မြတ်ဘာကမိဘဆရာမျိုးသားနဲ့ကိုမစောင့်ကြကိုဆောင်နတ်မအရင်စ၍ရှိသမျှလုံးစုံကုန်သုံးစက်ဖြစ်ဖြစ်သမျှဝေနေရတို့ရကြပါစေရွှေငါဝေဤဝတုံတရေအမြင်ပန္တိလာတို့လည်းတက်တဲ့မှုတည်စေသောဘဝနတ်ထံပြန်လွန်တော်မူသွားသောဆရာတော်ဥဒ္ဓမနာတအချစ်မြတ်နဲ့တကွအားလုံးအားလုံးကြားကြသမျှဆိုမြတ်ပါအားလုံးကြားကြသမျှအမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓုအားလုံးကြားကြသမျှအမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓုအားလုံးကြားကြသမျှအမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာ။